สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการวันนี้มีเรื่องเล่านะฮะ วันนี้มี เรื่องเล่าอยู่ว่า มีเขาบอกว่าเงิน เก้า บาทเงินเล็กๆเพื่อประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ หลายๆท่านในจังหวัดระยองอาจจะทราบว่า เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีโครงการที่ชื่อว่า เก้า บาทเพื่อเก้าโรงพยาบาลในจังหวัดระยองเกิดขึ้นนะครับ เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของโครงการนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไร แล้ว มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ก็โครงการ เก้า บาทเพื่อเก้าโรงพยาบาลในจังหวัดระยองเนี่ยเริ่ม เริ่มจริงๆเริ่มจากการที่พี่นัทนะพี่นัทก็คือรองประธาน วาย อี ซี จังหวัดระยอง โทรโทรมาคุยกับผมนะ ว่าแบบเฮ้ยอูดตอนเนี้ย เอกชนในจังหวัดระยองเนี่ยเราส่งเงินเราส่งข้าวของเราส่ง เอ่อกำลังของเราอะไปช่วยจังหวัด เยอะพอสมควรแล้วนะ แล้วแล้ว ตอนนี้มันก็ เริ่มไม่ไหวละเริ่มช่วยไม่ไหวละเพราะว่า เราเองก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันถูกไหม ทีนี้ เราก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วเราจะทำยังไงดีเพราะว่าจริงๆมันยังขาด เงินอยู่พอสมควรในการ ปฏิบัติหน้าที่นะสำหรับเรื่องการต่อสู้โควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยองนะครับ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นมันคงจะได้เวลาในการระดมทุนจากภาคประชาชนแล้วล่ะ ว่า อาจจะต้องขอร้องให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดระยองเนี่ยเข้ามาช่วยกันบริจาค เพื่อให้เป็น เหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็น funding อีกก้อนหนึ่งสำหรับการช่วยเหลือของโควิด สิบเก้า นะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ย สถานการณ์ในจังหวัดระยองก็คือว่า เราจะต้องสร้างโรงพยาบาลสนามแล้วก็จะต้องสร้าง Community Isolation อีกหลายที่ นะเราก็ ประจวบเหมาะกับว่าทางจังหวัดเองแล้วก็ทาง องค์องค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ย ก็ ยังไม่ได้รับอนุมัติงบประมาณในการ ดูแลเรื่องพวกนี้นะครับ เราก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นเรารวบรวมเงินกันแล้วก็ระดมทุนกัน แล้วก็ ช่วยในเบื้องต้นไปก่อนนะครับในระหว่างที่ รองบประมาณ มาถึงเนาะ เราก็เลยจัดทำเป็นโครงการเก้าบาทเพื่อเก้าโรงพยาบาลในจังหวัดระยองขึ้นมา ทีนี้เนี่ยจริงๆ วาย ซี เป็นเป็น เซซะว่าเป็น ไอเดียเริ่มต้นแล้วกัน แล้วก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากอีกสองหน่วยงานก็คือหอการค้าจังหวัดระยองก็คือพี่ใหญ่ของเรานี่แหละ แล้วก็ อีก ที่หนึ่งก็คือสมาคมส่งเสริมพัฒนาผู้ประกอบการไทยจังหวัดระยองหรือเรารู้จักกันในนามของคปอ.นะครับ ก็เป็นการ joint venture สำหรับสามองค์กรนะครับจริงๆก็สององค์กรแหละเพราะ วาย ซี ก็คืออยู่ใต้หอการค้าอยู่แล้วนะ เป็น joint venture กันแล้วก็ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อ สองสาม วันก่อนเป็นวันสุดท้ายในการรับบริจาคนะก็ได้ผลมาว่าเรา ได้รับ ยอดเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนมาเนี่ยประมาณ สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆ เอ่อเก้าบาทนะที่โอนกันเข้ามานะครับเพื่อสร้าง พลังอันยิ่งใหญ่นี้ นะตอนนี้ผมมี เอ่อ ตัวรายละเอียดให้นิดนึงว่า แต่ละ บาทแต่ละสตางค์ของทุกท่านเนี่ยเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยว เปิดอันนี้ให้ดู อ่าอันนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปให้หน่อย น่าจะเห็นชัดเจน อ่ะ นะครับก็ โครงการนี้เนี่ยได้เงินมา สองล้านแปดแสน กว่าบาทนะ เอาไปซื้อถังออกซิเจนเจ็ดสิบถังเอาไปซื้อเตียง เอาไปซื้อเครื่องกรองน้ำนะครับเครื่องกรองน้ำก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่า เอ่อ บางทีไอไอ เขาเรียกอะไรอะขยะติดเชื้อจากน้ำขวดมันเยอะเหมือนกันเนาะถ้าใช้เป็นตู้กรองน้ำแล้วก็ได้เป็น เป็น แบบแก้วใครแก้วมันอย่างเงี้ยมันก็น่าจะลดขยะได้พอสมควรนะครับ อ๋อคุณโบบอกให้ทักทายคนดูหนะครับสวัสดีครับคุณโบสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ <laughs> โอเค ต่อ แล้วก็มีข้าวกล่องนะ ซื้อข้าวกล่อง ซื้อพัดลมนะ เอ่อ มีเบาะฟูกนะ เบาะฟูกเก้า เก้าร้อยกว่าชุดนะครับ แล้วก็ฟูกอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุด อันนี้เข้าใจว่ารวมกันเป็น สองพัน ชุดนะ เพราะว่ามัน มันแยกกันนะฮะ อันนี้เป็นชุดฟูกกับหมอน เจ็ดร้อย เอ้ย ไอ้ เก้าร้อย กว่าชุด แล้วก็ชุด เอ่อ ฟูกอย่างเดียว หนึ่งพัน กว่าชุดนะฮะ ตรงนี้ก็ สองพัน เตียงละ ที่คง สอง สองพัน ฟูกละ ที่โครงการนี้ส่งเข้าไปช่วย เอ่อ ซี ไอ หรือโรงพยาบาลสนามต่างๆ ในจังหวัดระยองนะครับ ก็เป็นกำลังหลักๆเลยละ ในการส่งฟูกเข้าไปช่วยเหลือนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชิ้นล่าสุดเนี่ย เริ่ม เริ่มเปลี่ยนแท็กติกละ ไปขอความช่วยเหลือจากทางเรือนจำกลางจังหวัดระยองนะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพไปด้วย เพราะว่า เอ่อ มี เอ่อ นักโทษที่อยู่ในนั้นเนี่ย คอย เอ่อ ช่วยเย็บทำ ทำ เอา เอา เอาไส้ของ ของฟูกอะครับ ใส่ ไอ้ที่เป็นหนัง พี วี ซี ใช่ไหม แล้วก็ช่วยเย็บให้นะครับ ก็เป็นการสร้างรายได้ เอ่อ สร้างอาชีพอีกแบบหนึ่งนะครับ ใน ใน ในเรือนจำ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย เพราะว่า เอ่อ เห็นว่าทางผู้ผลิต ที่ในเรือนจำก็ขมักเขม้นกันมาก แล้วก็ รู้สึกเขามีความสุขนะครับ ที่ ถึงแม้เขาจะอยู่ในเรือนจำเนี่ย เขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือจังหวัดนะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดระยองนะครับ ก็เป็นอีก อีก เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในโครงการนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เรามี เครื่องกรองน้ำไปแล้วใช่ไหม แล้วก็มีกระบอกน้ำส่งไปให้ มีเครื่องผลิตออกซิเจน มีกล้องวงจรปิดนะฮะ มีชุดของใช้ส่วนตัว อันนี้ชุดของใช้ส่วนตัวเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราเข้าไป ใน ในโรงพยาบาลสนามใช่ไหม แล้วก็บางทีคนลืมเอาสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันมาอะไรเงี้ย เราก็จัดเป็นเหมือนคล้ายๆกิฟต์เซตไปให้ เป็นต้อนรับนะ <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่า เออ แต่ว่าคือบางทีของมันขาดนะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งร้านแสงทอง ทั้งร้านวันเข้ามาเพิ่มเติมด้วย จริงๆเราใช้ จริงๆจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชุดเนี่ย มันใช้เงินมากกว่านั้นเยอะนะ แต่ว่าได้รับบริจาคมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีมุ้ง มีเครื่องวัดออกซิเจน มีค่าน้ำมันสำหรับทีมอาสากู้ภัยนะครับ แล้วก็มีประหลอด นะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกอันหนึ่งที่เรา ประชาชนชาวระยองนะ ก็ตั้งใจทำขึ้นมาผ่านทางองค์กร องค์กรทั้ง วาย อี ซี ทั้งหอการค้า แล้วก็ทั้ง เอ่อ คปอ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆดีกว่าว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะ มี อาจารย์นี้นะ ดูสิ นี่นะครับ อันนี้เป็นที่ วังจันทร์นะฮะที่วังจันทร์ ก็เนี่ยมีกล้องวงจรปิดมีพัดลมพัดลมเนี่ย ฟูกฟูกที่เห็นเป็นฟูก พี วี ซี เนี่ย เป็นของเราทั้งนั้นน่ะของโครงการเราทั้งนั้นแหละ นะแต่ซูมเข้าไปดูสิ ซูมเข้าไปดู ไม่รู้จังหวัดอื่นเป็นยังไงนะแต่ว่าของจังหวัดเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยทางงบประมาณของจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฟูกแบบ ใช้แล้วทิ้งอ่ะเป็นเป็น เป็นแบบที่มันไม่ใช่ไม่ใช่หนังไม่ใช่ พี วี ซี แบบเนี้ยของเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้ไปเลยแล้วกันเพราะว่าถ้ามีผู้ป่วยเข้าออกหลายรอบเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเวลามันเช็ดแอลกอฮอล์เช็ดอะไรมันก็ไม่เปื่อยไม่ไม่ยุ่ยนะครับแล้วมันก็ใช้ต่อได้เลยนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยพอ เราทำขนาดมาได้ใกล้ ได้ได้เท่ากับ เตียงในโรงพยาบาลนะความหนาอาจจะไม่เท่าเพราะว่าเราต้องประหยัดเงินนิดนึงแต่ว่าไอ้ sizing มันเท่ากันเพราะฉะนั้นพอจบ โควิดแล้วเนี่ยฟูกเหล่านี้ก็สามารถส่งไปให้โรงพยาบาลต่างๆได้เอาไปใช้ต่อได้นะครับก็เป็นประโยชน์ต่อไปเนาะ โอเค ก็วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับก็อยากจะเอาเรื่องราวดีๆในจังหวัดระยองมาเล่าให้ฟังว่าทุก เอ่อวิกฤตเนี่ย มันก็จะเห็นคน ที่ ออกมาช่วยเหลือสังคมนะครับออกมาช่วยกันนะก็เป็นมิตรภาพดีๆก็เป็น ความทรงจำดีๆนะครับในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ของพวกเราชาวจังหวัดระยองนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่ กาดมันก็ยังตกไม่ได้เนาะตอนนี้เราเป็นสีแดงเข้ม ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะฮะ การที่เป็นสีแดงเข้มเนี่ยก็ปิดเมืองเราทั้งเมืองเศรษฐกิจพังเละเทะไปหมด แต่สิ่งที่ทางรัฐจะต้องให้เราก็คือวัคซีนที่เป็นจำนวนที่เพียงพอสำหรับคนที่ลงทะเบียนฉีดเพราะฉะนั้นตอนนี้คิวกำลังรันได้พอสมควรนะครับเราฉีดได้ วันละหลายพันโดสทีเดียวนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองคิวนะครับ ท่านก็จะพลาดโอกาสนั้นไปนะฮะแล้วเศรษฐกิจที่มันพังในเดือนนี้เนี่ยที่เราเป็นสีแดงเข้มเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านลงทะเบียนฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย ต่อคิวนะครับมีมีจุดฉีดวัคซีนเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าจะลงทะเบียนที่ไหนนะครับเข้าไปที่ เอ่อ Facebook นะครับศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดระยองมีไลฟ์ทุกวันจากทีมงานของหอการค้าเช่นกันนะครับ อัปเดตกับ ท่านทุกๆวันว่าสถานการณ์ระยองเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วมีการฉีดวัคซีนที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีคนติดเชื้อตรงไหนบ้างมีคลัสเตอร์ตรงไหนบ้างท่านอัปเดตรายวันได้เลยทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเที่ยงตรงนะครับ ได้ที่เพจศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดระยองหรือว่าเพจหอการค้าจังหวัดระยองก็ได้นะครับ อ่าโอเคงั้นวันนี้ เอาแค่นี้หอมปากหอมคอนะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ